สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนเข้าป่าเก็บดอกกระเจียวเหมือนเดิมนะคะ บรรยากาศยามเช้าของในป่านะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้แหวนด้วยนะคะ ดอกแรกของเราวันนี้นะคะ ดอกกระเจียวขาว บรรยากาศฝนตก อากาศก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ อันนี้อีกดอก เมื่อวานหากระเจียวดอก ดอกไม่ค่อยอ้วนไม่ค่อยใหญ่นะคะ เพราะว่าแวนหาป่าไฟไหม้ ดอกเขาก็จะเป็นดอกเล็กๆ อันนี้ป่า ป่านี้ไฟไม่ไหม้นะคะ อุดมสมบูรณ์ ดอกกระเจียวก็จะใหญ่หน่อยนะคะ มือก็จะเปื้อนหน่อยนะคะ ว่าช่วงนี้ฝนตก เราเก็บดอกกระเจียวก็จะมีแต่ขี้ดินนะคะ อีกดอกแล้วนะคะ วันนี้วันที่สิบสี่พฤษภา วันเลือกตั้งนะคะ แหวนก็จะเข้าป่าเก็บดอกกระเจียวก่อน สายๆลงไป จากการหาดอกกระเจียวสักประมาณสี่ห้าโมงเช้าแหวนก็จะ ไปเลือกตั้งนะคะ นี่ก็อีกดอกนะคะ กระเจียวขาว อันนี้จะดอกจะจะใหญ่นะคะ ถ้าป่าไฟไหม้ดอกจะเล็ก นี่ก็อีกดอก เจออีกดอกแล้วค่ะ กระเจียวขาวค่ะ ใช้มือโถนนะคะ มือก็เลยดำมีแต่ขี้ดินเลยนะคะ นี่หนึ่งดอก นี่ก็จะ ดอกที่สอง ทางนู้นก็จะดอกที่สามนะคะ เอา ดอกนี้เก๋แล้วเวนจะไม่เก็บนะคะ เวนจะไว้ให้เขาเป็นเมล็ดนะคะ เพื่อที่จะได้งอกในปีต่อไป เราจะมาเก็บดอกนี้ ดอกนี้ก็เก๋เหมือนกันนะคะ อันนี้เวนก็จะไม่เก็บนะ เพราะว่าไว้ให้เขาเป็นเมล็ด ถ้าเมล็ดของเขาเก๋เขาหลุนเขาก็จะงอกในปีหน้านะคะ ดอกกระเจียวขาวอีกแล้วนะคะ หนึ่งดอก สองดอก กระเจียวขาวสองดอก อีกหนึ่งดอกค่ะ ดอกตุ้มสวยๆ กระเจียวขาวอีกหนึ่งดอก ผักเปราะก็มีนะคะ บ้านทุกคนเรียกว่าผักอะไรบ้านบ้านเวนเรียกว่าผักเปราะนะคะ เขาก็จะงอกอยู่ตามใบไม้ ผักเปราะผักเปราะไปจิ้มน้ำพริกอร่อย แกงก็ได้นะคะ แกงก็ได้จิ้มน้ำพริกก็ได้ ทำได้หลายเมนูนะคะ ผักเปราะโดนฝนกำลังสวยๆเลยนะคะ ผักเปราะผักเปราะ อู้ ออกเยอะเลยค่ะ เก็บสนุกเลย กระเจียวขาว ดอกกระเจียวค่ะ แล้วก็จะมีผักเปราะ ผักเปราะก็สวยสวยผักเปราะ นี่ก็อีกนะคะ วันนี้จะพาทุกคนเข้าป่าเก็บดอกกระเจียวเก็บผักเปราะ นี่ก็ผักเปราะ ช่วงนี้เขาเจอฝนนะคะเขากำลังเริ่มออกแล้วนะคะ ผักสวยๆนะคะขายดีมากเลย อุ้ยนู่นข้างในสองอันนะคะเดี๋ยวเวนจะเข้าไปเก็บก่อน ผักเปราะสวยๆ โอ้วันนี้ผักเปราะมากเลยค่ะ วันนี้มีแต่ผักเปราะเลยนะคะทุกคน ใบของเขากำลังอ่อนเลยนะคะ วันนี้เห็นผักอะไรก็จะเก็บผักอันนั้นเลยนะคะ ผักเปราะก็ขายดีนะคะผักขายดีแห่งฤดูกาลนี้นะคะ เจอดอกกระเจียวอีกแล้วนะคะ กระเจียวขาวค่ะ ช่วงนี้เราก็จะเก็บทุกอย่างเลยนะคะมีในตะกร้าของเราก็จะมีทั้งผักเปราะและก็ดอกกระเจียวนะคะ กระเจียวอีกแล้วอีกหนึ่งดอก อันนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียวแดง ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นกระเจียวขาวสองดอกนะคะ พิกัดที่แหวนหาดอกกระเจียวกับเก็บผักเปาะนะคะ ก็จะเป็นป่าเขากระโดงนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ กระเจียวขาว นี่ก็จะเป็นกระเจียวขาวอีกนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ มีของป่าออกแล้วนะคะ วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะในป่า เป็นวันหยุดวันเลือกตั้งนะคะ เขาหยุดงานเลือกตั้งเขาก็จะตอนเช้าก็จะมาหาเก็บดอกกระเจียวนะคะ ผักเปราะอีกแล้วนะคะ ผักสวยๆค่ะ ขายดีๆ ผักเปราะค่ะ อ๋อนี่ขาด กระต่าย กระเจียวขาวค่ะ นี่ก็จะเป็นผักเปราะ นี่ก็จะเป็นผักเปราะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่เราเก็บเมื่อกี้นะคะ มีทั้งผักเปราะแล้วก็ดอกกระเจียวนะคะ เราก็จะแยก ผักเปราะออกนะคะ ใส่ถุงปุ๋ย เอาผักเปราะออกจากตะกร้านะคะ ใส่ถุงปุ๋ยนะคะ ในตะกร้าของแหวนนะคะ แหวนจะให้ดูทางถนนนะคะ ถนนในป่าเขากระโดงค่ะ เป็นทางถนนนะคะ ยาวมากเลย ทางนู้นก็จะเป็น วัดร้างนะคะ วัดร้างอยู่กลางป่านะคะ อันนั้นก็จะเป็นป้ายทางกันไฟนะคะ แหวนก็จะพาเดินไปดู วัดร้างใกล้ๆนะคะ ทางถนนดีกว่าทางบ้านแหวนอีกนะคะ แข็งแกร่งทนทาน นี่จะเป็นทางกันไฟในหนึ่งนะคะ ก็จะยาวไปทางนู้น ทางนู้นก็จะเป็นกำแพงนะคะ ฝั่งทางนู้น อันนี้เราจะเดินขึ้นเนินเขามานะคะ วัดจะตั้งอยู่ ข้างบนเนินเขา จะเป็นเขาไม่สูงนะคะ จะเป็นเขาต่ำๆลาดชัน วัดร้างนะคะ จะเป็นวัดร้างในป่าเขากระโดงนะคะ ห้ามเข้านะคะเขตสังฆวาสนะคะ แหวนก็จะถ่ายให้ดู ด้านล่างแบบนี้นะคะ แหวนไม่เคยขึ้นเข้าไปไม่เคยขึ้นไปข้างบนนะคะแล้วก็ไม่เคยเข้าไปใกล้บริเวณ วัดด้วยนะคะแต่แหวนก็จะเดิน หาเก็บผักเปราะหาเก็บดอกกระเจียวอยู่ข้างๆบริเวณนี้แหละนะคะ นี่ก็จะเป็นแท่งน้ำนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำกินหรือว่า หมดน้ำกินนะคะเดินป่าเหนื่อยๆก็จะมา เปิดน้ำกินที่นี่นะคะ ก็ดีเหมือนกันนะคะมีแท่งน้ำมาไว้ ไว้กินไว้ใช้ นี่ก็จะเป็น เนินเขาเดินลงไปนะคะ จะเป็นบันได บันไดที่ลงไปนะคะ วัดก็จะตั้งอยู่บนเนินเขานะคะ วันนี้คนเยอะมากเลย ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นทางน้ำไหล ทางน้ำไหล ส่วนฝั่งทางนี้นะคะจะเป็นทางน้ำไหลนะคะ น้ำที่ไหลจากทาง เขาด้านบนนะคะทางนี้จะเป็นวัดร้างนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นภูเขานะคะ น้ำก็จะไหลลงมารวมกันที่จุดนี้นะคะ เมื่อก่อนจุดนี้นะคะจะเป็น น้ำที่ไหลจากในป่านี้นะคะจะไหลลงด้านล่างนี้นะคะ ด้านล่าง ด้านล่างนี่ก็คือ เขาจะก่อกำแพงกั้นนะคะ ก่อกำแพงกั้นและน้ำจากเขาเมื่อก่อน จะไหลลงสู่ชลประทานอ่างเก็บน้ำของโคกตะสิงนะคะ ที่ให้ชาวบ้านเอาไว้ทำนานะคะ แต่เขาปิดกั้นหมดเลยนะคะ ไม่ให้น้ำไหลลงไปด้านล่างนะคะทำให้น้ำจากเขาจะจะได้น้ำจากเขาช่วงข้างนอกกำแพงนะคะ นิดหน่อยนะคะ แต่น้ำจากด้านในนี่จะไม่มีนะคะ เพราะว่าเขาจะปิดกั้นหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนฝั่งด้านล่างของวัดนะคะ เขาก็จะก่อกำแพงอ้อมหมดเลยนะคะ ไม่รู้กี่หมื่น ไม่รู้กี่ไร่นะคะ เขาก็จะทำถนนอ้อมหมดเลยนี่ก็จะเป็นกระเจียวกับผักเปราะที่เราหาได้นะคะ ผักเปราะก็ได้เกือบเต็มถุงปุ๋ยยันเล็กนะคะนี่กระเจียว เขาจะทำก็อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนกำแพงนะคะ อ้อมหมดเลยนะคะ ทางน้ำไหลแต่ละสายนะคะ เขาจะใช้ถนนนะคะ กั้นหมดเลยนะคะ ไม่ให้ไหลลงไปด้านล่างนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกสายนะคะ ที่น้ำไหลลงด้านล่าง ที่เราใช้ทำนานะคะ นี่เขาก็จะก่อกำแพงปิดหมดเหมือนกันนะคะ เขาจะทำเป็นฝายไว้ด้านบนนะคะ จะไม่ปล่อยน้ำลงด้านล่างนะคะ
เฮ้ยไปไหน
ได้จ้า อันนี้ก็จะเป็นทางลอดออกนอกกำแพงส่วนด้านนี้เราก็จะออกมาด้านนอกแล้วนะคะ เราจะเข้าหรือออกกำแพงเราต้องปีนนะคะ ถ้าไม่ปีนก็จะลอดทางเล็กๆแบบเมื่อกี้นะคะ วันนี้แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ